สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาสอนเอาภาพสีขาวมาจากที่ไหน เราก็ค้นหาภาพสีขาว ก็จึงเจอแล้วเราจะเอาภาพกระดาษแบบนี้ ไปลงที่ ไปดาวน์โหลดตรงนี้มาไปตัดต่อ กดออกกดที่คำว่าแก้ไข กดคำว่ารูปภาพกดเข้าไป แล้วกดเข้าไป กดชาวแมวน้อยกดตรงนี้ จะเอาประมาณเท่านี้สามจุดสองเท่านี้นะเราก็กดเข้าไปกดที่ตกลง กดตรงนี้เอาลายน้ำออกไป กดนี้อีกทีแล้วก็กดกดตรงนี้แล้วก็เอาภาพที่เราเคยแคปมานะ เอ่อกดตรงนี้ ขยายจอกว้างๆเลยเยอะเลย โอเคแล้วก็เอาภาพอีกอันนึงมาใส่อีกที เออตรงนี้ ขยายกว้างๆแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็เขียน แล้วก็เราก็เอาอีโมจิมา อีโมจิรูปหัวใจอะ แงะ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  กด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 ให้มันภาพมันชัดเจน อย่างเงี้ยภาพชัดเจนแบบนี้มานี้ เนี่ยกดเข้าไป แล้วก็ให้มันให้มันให้มันเอียงเอียง แล้วก็เออสามารถคัดลอกได้นะ มันจะเอียงข้างข้างหนึ่ง เออข้างล่างอีกที นี่ อย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นประมาณนี้นะ กดออกแล้วเราก็กดที่บันทึก บันทึก กดเสร็จแล้ว แล้วก็กดคำว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วกดออก กดออกเราก็ไปที่ตรงนี้ เราก็ไปที่ตรงนี้ เออกดเข้าไปที่มี ดินสอ กดเข้าไปกดเก็บเอารูป แล้วก็กดตรงนี้ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบเนี้ย แล้วก็เลือกแล้วก็กด เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ไปดูช่องของตัวเอง มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบประมาณนี้เออนี่ไงเรียบร้อย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะโอเคนะ